โอเคผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะผมที่อยู่ใน เว็บนะผม DID Store Shop นะทุกคนก็วันนี้นะผมพี่จะพาทุกคนมาดูนะผม ID นะผมดู skin ROV กันทุกคนก็สำหรับเราคนไหนนะผมที่อยากจะได้โค้ดนะผมวันนี้พี่มีโค้ดมาแจกด้วยนะครับทุกคน ก็สำหรับวิธีการสมัครก็นะครับผมก็จะเป็นวิธีการ เหมือนเดิมนะครับผมใครที่ดูคลิปพี่บ่อยๆก็น่าจะรู้เนาะก็น่า การสมัครก็จะเป็น user ข้างบนแล้วก็รหัสผ่าน2อันนะทุกคนให้เหมือนกันข้างล่างเนาะ นะครับผมแล้วก็นะครับผมสำหรับ วันนี้นะผมพี่จะมาดูเป็นนี่ครับผมเดี๋ยวพี่จะมาสุ่มเป็น skin คิริโตะดีกว่าทุกคนอันเลนนะ มาทุกคนมาดูนะ ก็สำหรับวิธีการนะครับผมเติมโค้ดนะครับผมโค้ดทางด้านบนนะครับพี่เอาโค้ดมาแจกทุกคนแล้วนะผมใครที่อยากได้ก็ใส่ตามพี่เลยนะทุกคนพี่ซูมให้เรียบร้อยนะผมก็ กดนะครับผมโอเคครับพี่ได้9เครดิตนะทุกคนใครที่ ได้100เครดิตนะผมบอกพี่ด้วยนะทุกคนคอมเมนต์ด้วยนะทุกคนว่าได้กี่เครดิตนะทุกคนเพราะว่าบางคนมันก็ได้ไม่เหมือนกันนะทุกคนโอเคครับผมตามนั้นนะ โอเคก็สำหรับวิธีการเติมเงินนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะเป็นซองขวัญนะครับผมก็ใครที่อยาก เติมนะครับผมก็มาที่ตรงนี้ครับผมใครที่เติมไม่เป็นนะครับก็ ดูคลิปนะครับผมแล้วก็ พอดูคลิปตรงนี้นะครับผมดูคลิปตรงนี้เสร็จแล้วเราก็เอาลิงก์มาใส่ตรงนี้ครับกดตรวจสอบเรียบร้อยทีนี้ก็เงินก็เข้านะผมก็ ดูว่าเงินเข้าไม่เข้านะผมอยู่ตรงนี้นะทุกคนตอนนี้พี่มี9 point นะผมเดี๋ยวพี่เติมก่อนนะทุกคน โอเคผมก็นี่ครับผมพี่ก็เติมมาเรียบร้อยแล้วผม99 point นะพี่เติมมา90นะผมพี่ได้ โค้ดมา9นะครับทุกคน นี่ครับผมแล้วจะมาส่งตรงนี้นะทุกคนเป็นคิริโตะนะครับผม ก็สำหรับน้องคนไหนนะที่อยากได้นะผมอันนี้เหมือนว่าเรามาเติมปุ๊บมันจะเข้า ID นะทุกคน ก็นะครับผมกรุณาใส่ ID ที่ทำการเติม skin ทางด้านซ้ายให้ถูกต้องนะผมถ้าใส่ผิดจะไม่รับผิดชอบใดทั้งสิ้นนะทุกคนก็น้องๆก็ควรที่จะใส่ให้ถูกนะทุกคนโอเคเดี๋ยวพี่ขอกรอกก่อนกันทุกคน กรอก ID นะครับผมอันนี้จะเป็น ID นะครับ password นะครับ ROV เนาะ โอเค อันนี้ก็เป็นรหัสผ่านนะทุกคน โอเคผมพี่ใส่รหัสผ่านแล้วก็ ID เรียบร้อยนะทุกคนก็ทำการซื้อได้เลยครับผม แน่ใจหรือไม่นะผมก็กดปุ๊บปุ๊บ โอเค ก็นะผมก็ สถานะนะผมพอซื้อนะผมก็มันก็จะขึ้นนะผม กำลังทำรายการนะครับผมกำลังทำรายการเนาะ ก็เดี๋ยวรอจนกว่ามันจะทำรายการสำเร็จนะผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูในดีกันนะทุกคน นี่ครับผมก็มันทำสำเร็จแล้วทุกคนทำรายการสำเร็จเรียบร้อยทุกคนนี่ครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูเข้า ROV พี่ดูแล้วกันนะทุกคนไปเดี๋ยวไปดูในดีครับผมว่ามันเข้าจริงหรือเปล่านะครับผมไปดูเลยครับ โอเคครับทุกคนนะผมตอนนี้นะครับผมพี่ก็เข้ามาในดีเรียบร้อยนะผมนี่ครับ
ビーター。いい呼び名だな、
พี่ได้รับมาแล้วนะทุกคนนี่ครับผมเป็นไงโคตรเท่อะทุกคนโคตรอลังการงานสร้างมากๆครับผมสำหรับ
それ。
skin คิริโตะนะครับผมก็สำหรับน้องไหนที่อยากได้นะผมมันมีจำนวนจำกัดนะทุกคนก็มาซื้อกันได้นะทุกคนตามนั้นเลยนะครับผมไป โอเคครับผมก็เดี๋ยวพี่ขอตัวไปเล่นก่อนละกันนะเอาไปอวดคนอื่นก่อนละกันนะผมไปเดี๋ยวไงเจอกันคลิปหน้าครับผม